โหถ้าใครเขาดูอะไรวะเนี่ย เขาดูด้วย
ใครมันดูอะไรอ่ะกูหิวเลย
เฮีย
นางรมงาหอยนางรมงา
ไอ้เฮียไปกินจริงๆไม่ใช่อร่อยนะเว้ยหอยนางรมแบบเนี้ย
อร่อย
อะไรกันเนี่ยพี่
เหรอพี่ว่ามัน
นะ หอย
ไม่รู้หรือว่าแล้วพี่ไม่หรือว่าพี่ไม่กินของคาวก็ไม่รู้พี่ว่ามันคาวไป
อ่ะดีๆกินหรือไม่กินของคาวอ่ะ
กินแต่ของเค็ม
เฮ้ยแปลกๆหอยนางรมไม่ชอบแล้วหอยแบบไหนถึงจะชอบ
อืม
หอยหมี
อืม
อย่านะอย่า อย่าปวด อย่าปวด
ปวดหัวว่า
แล้วหนูชอบกินอุซางิชอบกินไอ้นี่ปะเนี่ยชอบกินหอยปะเนี่ย ชอบกินหอยดีเปล่า
ก็กินได้แต่ไม่นิยม
อ๋อโอเคแล้วหนูนิยมอะไรอ่ะ
ไปเล่นดีกว่า
ที่จริงอ่ะเขาบอกว่าการกินหอยอ่ะมันต้องกินแค่กับมะนาวไม่ใช่เหรอวะไม่ต้องใส่อะไรเลยอ่ะไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะ
สามี
อะไร
ป่ามันใช่
เตะต่อ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีรถติดต่อ
กุ้งตัวใหญ่จังอะพี่
ไหนวะกูเห็นแต่หอย
อูซางิ อยากฟังชื่อเต็ม
อุซางิทำไมหอยใหญ่จัง
อะไรนะ
ดูดิในจอ
อ๋อในจอ
รู้สึกแปลก
เหี้ยนรกสัตว์อ่ะ
อยากซดหอยแบบ อย่างเงี้ย
เฮ้ยโดน
นั่นไงซดหอยนางรมไง
toxic player
เชี่ยมันต้องเลี้ยงกี่ปีว่าตัวมันใหญ่ๆขนาดเนี้ยเนี่ยสุดท้ายแม่งมึงใส่ของไปตั้งเยอะไอ้สัตว์
รวมหน่อยรวมหน่อยรวม
ไม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่คนกินหรือหอยพี่
สุดท้ายไปรวมกันแล้วก็เป็นขี้อ่ะ
โอ้โหโดนแดกไม่ลงเลยกู
ดีน่ารักอ่ะคนกินอ่ะ
ไอ้โดนมึงทำบ้างดิ
ผมทำแล้วพี่ผมทำกินเนื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดลง
กินลำดีกว่าดังกว่า
เดี๋ยวไปเอายาบ้าน JK กันยากันเทเซอร์คนละ
ผมเหรอ